เพลงช้า บอกเพลงเร็วๆให้เมี่ยง
ไม่ใช่ไม่ใช่แหมมือไวซะด้วย
มันดึงแง
DOMIIA มีอะไรจะพูดกับทุกคนไหมครับ
Tôi nhắn tin tôi kêu lại mà muốn chụp hình kêu bật lên quay xuống đây tôi chụp cho. Lên đấy tớ quên hết. Tớ định bảo là quay xuống phía mấy bạn, tớ biết bạn đang quay rồi nhưng mà lên đấy tớ quên hết, xong tớ ngã một phát. Thấy rồi, cũng có quay được luôn. Quay được cái việc ngã. Ừ, quay được cái việc ngã. Cái lúc lên để dạy hai đứa nói tiếng Việt thì các bạn hết to quá. Thế là về Việt Nam làm, về Việt Nam làm, không sao, không sao. Ê, nhưng mà 30 giây dài là không tới tới ngày mấy rồi mất.
เมียง มาตั้งแต่เช้านั้นดูแบตหมดแล้ววันเนี้ย ใช่ไหม เมียงง่วงยังลูก
เหนื่อยไหม
ง่วงยัง ถ้านอนก็นอนได้นะจริงๆบ้านเราก็ไลฟ์ฟรีนะลูก
เมี่ยงไม่ง่วงเมี่ยงไม่เหนื่อย ใช่ไหมล่ะ ถ้าเมี่ยงง่วงเมี่ยงนอนเลย
ดูสิ หมั่นเคี้ยวลูกก็หมั่นเคี้ยวแซนต้าไม่พอหมั่นเคี้ยวลูกอีก
นี่เต้นเต้น
ดีใจที่ได้เจอนะครับไหนใครเจอครั้งแรกบ้าง
นี่
ใช่หรือเปล่า
ทำไมจำนวนเพิ่มกว่าตอนแรกเอ๊ะ
แปลกๆขอบคุณมากๆนะที่มายืนรอมาตั้งแต่เช้าอดหลับอดนอนนะครับมารักพวกเรานะครับ
ดีใจมาก
PerthSanta แล้วก็DOMIIAนะฮะ
ๆใช่ครับ
นี่สรุปเขาบอกว่าไม่ได้มาดูPerthSanta
มาดูDOMIIA
ฉันมาดูลูกเธอ
ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน
ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน
ได้อยู่ นะครับก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนนะฮะวันนี้มากันเยอะมาก ก็อยากให้ หลุด
อะไรนะ
test ใหม่อ่ะเมื่อกี้
ใช่ไหม
ก็อยากให้ทุกคนหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับวันนี้ มีความสุขไหมฮะ
มีความสุขมาก ที่ได้เจอคุณ
นี่ ที่ได้เล่นเปลือกผมหรือเปล่า
ถือไว้ให้นี่
นี่ บอกแล้วมีแขนส่วนตัว
จริงเดี๋ยวเมื่อยไง
แขนใหม่ใกล้ฉัน
ช่วยประคอง
โอ้ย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 
ไม่จริงต้า
อ๋อไม่จริง
ดูแล ยิ่งชีพ
อ๋อ
โอ้เศร้าเศร้าเศร้าลูก โอ้โห อะไรใหม่ๆมากเลยนะเราไม่เคยมากันที่นี่เลยนะนี่เป็นวันแรกใช่ไหมครับ วันแรกตัวเปิดเลย
ใช่ แล้วที่นี่เป็นครั้งแรกด้วยปะที่ที่มาจัด
เป็นครั้งแรกเลย
ใช่ครับ ดีใจมากๆ
ไหนใครมาจากไหนบ้างครับมาไกลไหม
International fans
International ไหม โอ้
Wow.
Santa speak English really well. Let's go my little cat.
<laughs> Thank you so much นะครับ for coming นะครับ to meet us today and เดี๋ยวผมพูดไทยดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยว <laughs> ให้พี่เพิร์ธแปลอังกฤษดีกว่า
Hope to see you in your country นะ Thank you for support us.
ใช่ครับ
I love you so much.
ใช่ หวังว่าจะกินอิ่มนอนหลับนะครับผม
อือหือ
อ่ะพี่เพิร์ธ
จ๋า
หวังว่าจะกินอิ่มนอนหลับนะครับ
หวังว่าจะกินอิ่มนอนหลับได้นะ
<laughs> ให้แปลภาษา
หวังว่าจะกินอิ่ม Hope eat well
Yeah
มั่วที่สุด
<laughs> ได้อยู่ครับ
อะไรนะจ๊ะ อะไรนะครับ我爱你
อ่า
我爱你นะ吃饭了吗โอ้ใช่ มันเหมือนเราเหมือนเล่นคอนเสิร์ตเลยนะมันไม่เราไม่ดูใกล้ชิดกันเลยนะ
เออ อยากลงไปหาทุกคนมากเลยในตอนนี้
จะดูแขนสิ แขนเดี๋ยวผมจะรีบรักษาน้องให้หายแล้วจะพากลับมาแบบ
จริง
จะพาโซนิกใช่ไหมลูก
ใช่ไหม
ใช่
เออ
รักพ่อไหมลูก อ่า
แดดหรือป๋าเลือกใครครับ
รัก รักป๊าป๊าหรือรัก daddy อ่ะให้เลือก
แดด เป็นที่ประจักษ์
ลูก
มันก็รู้ๆกันอยู่
พ่อเล่นกล้ามแล้วนะ
อันนี้คือหาโอกาสโชว์กล้ามเหรอ
เมียงเลือกดีๆนะ เองไปจีบหลายคนแล้วนะ รู้ไหมพ่อต้องทำงานหนักแค่ไหน
ถ้าอยู่กับป๊าป๊าเดี๋ยวป๊าป๊าเลี้ยงทุกอย่างเลย
เออ
เออ แต่ว่าเป็นเงิน daddy ไม่เป็นไร เราใช้ได้
แต่ป๊าป๊าอยู่บ้านแดดดีนะ
คนบ้านเดียวกันก็ไม่บอก
จริงๆก็ปีหน้าก็เดี๋ยวมีอะไรให้สนุกสนุกกันนะครับ ก็อยากจะฝากพวกเราด้วยนะดีใจมากจริงๆ
ใช่
ขอบคุณทุกคนที่สละเวลาส่วนตัวมารักพวกผมนะขอบคุณที่มานั่งรอแบบนานๆขอไม่รู้จะขอบคุณยังไงจริง
จริงฮะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่สนุกอย่างแรกเลยที่ทุกคนรู้แน่นอนรักครูเท่าโลกครับอยากฝากทุกคนด้วยนะฮะ
ๆครับ คืออะไรครับ
นี่สนุกมากครับผม
รักครูเท่าโลกแล้วนี่รักพี่เพิร์ธไหมจ๊ะ
รักคุณเท่าจักรวาลครับ
รอดูนะผมว่าจริงๆมันเป็นเหมือนมิติใหม่ๆอะไรของ PerthSanta นะก็จะได้เห็นสีใหม่ๆเราเห็นโยธากันเป็นอีกแบบนะแต่รักครูก็จะเป็นอีกแนวหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ อืม ใช่ก็จะเป็นแบบสีที่อาจจะเป็นสีแดง ไม่หาเหรอ
ใช่
โอเคไม่หาเนาะไม่เล่นก็ได้ปล่อยผ่านไปเนาะปล่อยผ่านไปพี่
ตลก สีอะไรนะ
สีแดง
น่ารักให้อภัย
ขอบคุณมากพี่
ฝากด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้
ฝากด้วย
เราต้องไปแล้วนะ แล้วก็
ใช่ครับ
จริงๆยังไม่ได้หมดแค่นี้นะ เดี๋ยวจะมีน้องๆ girl group จากบ้านเรานะครับจะมีเล่นต่อนะน้อง
น้องเป็น ใช่ น้องๆเฟรนลิสครับ
ฟิลิสนะครับ
ตอน สองทุ่มครึ่งนะครับผมก็ถ้าทุกคนไม่ได้รีบไปไหนนะก็อยากให้ทุกคน
ใช่ ครับ
รอเจอน้องด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะมีเพลงงูงูออกมา
อ่า ที่มันมีงูออกมา
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คนละเพลง
อ่ะอ่า
อาคาบาด้าไม่ใช่
อ่ะ พอๆกับเพลงด้านหน้าเลย
ชื่อ ด้านช้าด้าน
อ๋อด้านช้า
นี่มัวแต่เต้นกับแจสปาบ่อยเกินไปแล้วนะ
เจเปอร์
แจสเปอร์ เราไม่ควรเป็นนักแสดงนะเราเป็นตลกดีกว่า
ดีกว่าน่าจะลุ่งครับก็ วันนี้
หวังว่าจะได้เจอกันอีก
ใช่ครับผม
นะครับ ก็รักมากๆฮะ
รักทุกคนมาก
ขอบคุณนะครับ จ๋า หล่อมาก โหว่าไป
ๆ
หล่อไหมหล่อไหม
คนหล่อคนนี้เป็น
มามองใกล้ๆสิ
ใคร
หล่อไหมมองใกล้ๆสิ
น้อยกว่าผมนิดนึงอ่ะ
ยอมให้อยู่คนเดียวแหละ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะDOMIIAวันนี้
ขอบคุณมากครับมามามา
ลูก ขอบคุณลูกมากเหมือนกันทำงานเพื่อพ่อมาโอ้โห ตั้งแต่เช้าเลย
จริง
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะครั
บั
บ
หวังว่าเจอกันอีกนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันฮะ
เดินครับ
อ๋อเดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนนะฮะ
อ๋อถ่ายรูปด้วยโอเค
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
อะไรนะ
กลับยังไง
ต้ากลับยังไง
ต้ากลับยังไง
ไปนอนบ้านพี่เลยดีกว่า
ได้เสมอถ้าเธอชวน
ยืนหรือนั่งเลย DOMIIA มา
ดูเมีย
ได้ครับ อยากให้พูดเลยไหม
เอ่อ